ศิลปินลูกทุ่งอินดี้ฮอตสุดปลื้มได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 จากสภาสังคมสงเคราะห์ โดยมีลูกทุ่งลูกทุ่งอินดี้ทั้งหญิงและชายได้รับรางวัลประจำปีนี้ และบางคนได้ปี 2563 แต่เลื่อนมารับรางวัลปีนี้พร้อมน้องไม่ว่าจะเป็นนุ๊ก ธนดล ป๊ายปาย โอริโอ้ แซ็ค ชุมแพ เน็ค นฤพล เบลล์ นิภาดา ซัน วงศธร ไรอัล กาจบัณฑิต เต้ จักรินทร์ ศิลา กิ๊ฟ รวมศิลป์ ต้นข้าว อาร์สยาม ซึ่งแต่ละคนก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ประพฤติตนเหมาะสม ขยันทำงานจุนเจือครอบครัวตลอดมา โดยศิลปินทุกคนจะเข้ารับพระราชทานโล่รางวัล 12 สิงหาคม 65 ที่โรงแรมเซ็นทราบาย เซ็นทารา ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ ข่าวลูกทุ่งขอแสดงความยินดีด้วยข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง